สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เมื่อสี่หนุ่มโบ๊ทโอ๊ตแฟรงค์ท็อปได้มาไลฟ์ด้วยกัน ทั้งไลฟ์นี้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ใครกันนะหวงกันหึงกันตลอดทั้งไลฟ์ เพื่อนร่วมไลฟ์กลายเป็นสาววาย ทั้งฟิน ทั้งฮอตเหยินตามๆกันเลยค่ะ มารับชมความสนุกสนานนี้กันได้เลยค่ะ
ทำไมบอกว่าอ้วนไม่เห็นอ้วนเลย
อะไรนะฮะ
น้องแฟรงค์บอกว่า กูเรียกมึงว่าอ้วนใช่ไหมบางทีอะทำไมมึงไม่เห็นอ้วนเลย
อ๋อ ลองมาดูใกล้ๆครับจะได้รู้ว่าอ้วน
เฮ้ย มันจะดีเหรอครับ
แล้วมึงอ่อยทำไมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ปล่อยแม่งเลย
ใจเย็น
แล้วมึงอ่อยทำไมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ปล่อยแม่งเลย
ใจเย็นน้องแค่ถาม
พี่โอ๊ตครับ ผมอยากเห็นพี่โอ๊ตเต้นเบบี้ทีครับ
จริงเหรอครับ ให้น้องแฟรงค์เปิดเพลงได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
น้องแฟรงค์ต้องเต้นด้วยนะครับ
และบัดนาวเลยครับ
น้องแฟรงค์ต้องเต้นก่อนนะครับ เออน้องแฟรงค์เต้นก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนที่พี่จะเต้นอ่ะน้องแฟรงค์ต้องขออนุญาตข้างๆน้องแฟรงค์ก่อนนะครับ
พี่โบ๊ทครับ
หืม อืม
อยากเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เห็น
เห็นหน่อยนิดนึง
อืม แฟรงก์ก็เต้นดิแฟรงก์อยากเต้นแฟรงก์ก็เต้น
ไม่ผมอยากเห็นพี่โอ๊ตเต้น
นั่นแหละแฟรงก์ก็เต้นดิ โอ๊ตพี่คนอื่นเห็นเยอะแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ไงก็นี่ก็ไม่ได้
พี่โอ๊ตพี่จะเลือกใครระหว่างผมกับพี่โบ๊ท
งั้นเอางี้แฟรงค์เปิดแล้วให้พี่โบ๊ทเต้นแทน
อ่า พี่ดื่มไม่ชวนผมพี่ก็เป็นซะอย่างนี้ไง
แล้ว โอ้โถเอ้ยบ้าบอ
ผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยไง
ฟังมา ชอบฟังเพลงอีสาน
เฮ้ย คอเดียวกันเลย แล้วผมว่าเราต้องนัดกันแล้วแหละ
จะนัดกันเลยเหรอ
เรานัดกันเลยเรานัดกันเลย
เออจริง
ห้องพี่นะ
เฮ้ย
ฮะ
นะพี่ไม่ใช่นัดแบบว่า เราไม่ต้องออกไปข้างนอกไง
อ๋อ
โอ้พี่ชายคิดอะไรเนี่ยวาสนา
เดี๋ยวไปด้วย
ที่พอได้กอดใคร
เฮ้ยเอ้ย
มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา อายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลาสิต่างสู่เอาอายย่านแต่เจ้าสิบ่
ฉีดทำไมทำไมอ่ะ
มา
ฉีดอะไรอ่ะ
พี่
โบ๊ท
ฮะ
โบ๊ทเป็นอะไรครับ
ฉีดอะไรอ่ะ โบ๊ททำอะไรอ่ะ
ฉีดสเปรย์ไง
ทำไมอ่ะ
เอ้า เหม็น
อ๋อ
กลิ่นไม่ค่อยดี
อ๋อกลิ่นไม่ค่อยดี
เลย ฉีดครับ
กินตุกๆกินแปลกๆอยู่จังวะ
มึงทำอะไรอ่ะ
หาเสื้อปุ๋ยอยู่
อ๋อ
เจอหายไปไหนวะ
เดี๋ยวผมมา
กลับมาแล้วเอ้ยกลับมาพร้อมกันแต่แฟงมึงไปขโมยเสื้อปุ๋ยไว้ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่พี่ผมเข้าห้องน้ำ
เหมือนกันเมื่อกี้เสื้อปุ๋ยกูหาย
อ๋อจบแล้ว
เสียใจว่ะ
พี่เขาบอกเหม็น เหม็นกลิ่นตัวตุก ผมร้องเพลงให้พี่ฟังแล้วบอก
สักเพลงหนึ่งก็ได้
จะบอกเธอว่ารักครับ เดี๋ยวพักกินซัน
ที่ อะไรวะที่กูขอไม่เห็นร้องให้เลย
ฮะ พี่แก่แล้วพี่แก่แล้วพี่ท็อป
เอาเพลงอะไรมา
โอ้ยห่างกันปีเดียวโอ๊ย
ใช่พี่ท็อปแก่แล้วไง
อ้าวทำเป็นยิ้มก่อนร้องทำเป็นยิ้มทำเป็นเขิน
ตะหลุ่มจ้อฮะ เม้มปากเนี่ย
<laughs> โมเมนต์
ครับทำไมคุณโบ๊ทหุ่นแบบหุ่นโหดจังเลยอะ
อยากจับปะล่ะ
เออ
<laughs>
ช็อกไปนิดนึงตะกี้ช็อกไปนิดนึง intrusive thought กำลังคิดอยู่ว่ายังไงดีวะ โอ้ ถึงว่าล่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆเลย
เอ้ย ฝามันไม่แน่นหรอวะเพื่อน
หึ
<laughs>
อยากจับเป้า
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้จับ
ฮะ เลยเหรอครับมัน
โอ้โห
อยากจับเป้า
ใช่เหรอครับพี่ชาย
อยากจับเก่งอยากจับเก่ง
มันจะดีนะพี่ชาย
ที่หลอกดุ
โอ้โห
อยากจับเก่งหลอกดุมาก
โอ้ โห เดี๋ยวให้บีบสองข้างเลย
อยากจับปะอืมอืม
เอ้ย
อยากจับ
พอแล้วพอแล้วอย่า ผมตายได้นะวันนี้ผมจะตายแล้วผมใช้พลังไปหมดแล้วผมยิ้มไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
Thank you เพราะว่า why เห็นไหลขาวๆนะครับ
หืม เฮ้ยแฟงที่ถอดอะไร
โอ๊ต
ขา
กินเบียร์ไหม
ตักมาถามพระเหรอคะ
พี่ตอบแรปครับ
ครับ
ลงไลฟ์ทำอะไรต่อครับ
น่าจะ อาบน้
ถ้าจะกินอ่ะ มาเอากับกู
ไม่ถึง
<laughs> กูมีเบียร์ ฮะมาเอาเบียร์
มาเฟีย
ำแฟงอ่ะ
นอนครับ
เหรอ
ครับ
แล้วอาบน้ำมาเหรอ
อาบแล้วครับ จะมาอาบให้ผมเหรอ
อืม
ฮะมาเอาเบียร์
มาเฟีย
เออ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ห้องกูไง
อืมเอาแค่เบียร์เหรอ
มึงเล่นมาอย่างเงี้ย
<laughs>
กูจะโดนแบนไหม เพื่อน
ให้ผมช่วยอาบไหมครับ อยู่ดี
ไปไม่ไหวอ่ะทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวกูไปหามึงก็ได้ ไปพร้อมเบียร์เลย
หน้าบ้านเลยได้ปะ
อะไรนะอย่าทำเสียงกระเซามันเสียว
ก็ อยู่ไกลปะล่ะ
ไม่ไกลครับไปได้ผมขับรถ
อ่า
เดี๋ยวกูไปหามึงก็ได้ ไปพร้อมเบียร์เลย
หน้าบ้านเลยได้ปะ
อะไรนะอย่าทำเสียงกระเซามันเสียว
แต่อาบน้ำไปแล้วนี่จะอาบอีกรอบเหรอ
อาบอีกรอบได้ครับ
อืม
ลองดู
มันจะหิวไปเปล่า
สักหน่อยนะเพิ่งได้ชุดใหม่มา
ชุดพึ่งอะเหรอ
ต่อต่อเร็ว
กูอยากลองกับชุดพึ่งมานานแล้ว มึงใส่ให้กูดูหน่อยดิ
เฮี้ยมากชุดมึงเฮี้ยมาก
<laughs>
มาก็ได้
จริงแล้วครับ
จริงครับ
พูดแล้วนะ
เออเดี๋ยวรอ
โอ้ยเหี้ยเจ็บจริงไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ